เด็กหอเป็นยังไงบ้างทำอาหารอะไรกินบ้างคะ ก็ น้องๆน้องๆเมนู create กันมากเลยค่ะ ของหนูคือแบบแค่ขนมปังหนึ่งแถวมีชีสแฮม แล้วก็ผักนิดหน่อยติดตู้เย็นก็แบบถือว่าประทังชีวิตไว้ได้เป็นอาทิตย์แล้ว แต่ว่าเวลาลงไปใช่ไหมก็จะเห็นพี่หน้า พี่หน้าวันนี้ทำอะไร พี่หน้าวันแรกเปิดมาก็ ทำต้มจืดใช่คืนไม่ใช่คืนวันแรกพี่นาทำต้มจืด วันที่สองพี่นาทำซุกี้ หรือว่าต้มยำสักอย่างนั่นแหละ ส่วนน้องๆก็แบบ create วันนี้แชมพูก็เห็นทำไข่หวานกับกินกับข้าวญี่ปุ่น แล้วพี่ลีนาก็ทำอุ๊ย เรานอนไปน่าจะหมดแล้วมั้ง พิซซ่าญี่ปุ่นค่ะวันนี้พี่ลีนาทำพิซซ่าญี่ปุ่นกิน ก็ถือว่าแบบทุกคนมีความเป็นเชฟขึ้นมากในตัว ถึงแม้บางทีเวลาเดินลงไปก็เอ๊ะ เอ๊ะ ใส่อันนั้นก่อนแล้ว โอเคไม่เป็นไร กินได้ก็พอแล้ว ได้ยินว่าคนิ้งชอบกินพิซซ่าหรอ คือหนูก็ชอบกินนะ แต่ก็คงไม่ได้ชอบขนาดนั้น มันมีอีกอย่างหนึ่งจำชื่ออีกอันไม่ได้อะแต่ว่าอันนั้นชื่อแปลกดี พี่ลีนาบอกว่า เพราะว่าหนูเคยเห็นแบบว่าเขาถ่ายมาที่ทำโอโคโนมิยากิแบบ เขาให้เครื่องมาแล้วเราผัดกับเตาที่เป็นสี่เหลี่ยมเองเงี้ยที่ญี่ปุ่น พี่ลีนาก็บอกว่าเขาจะมีอีกอย่างมาให้ด้วยแต่จำชื่อไม่ได้ละ หนูก็จำชื่อไม่ได้จำหน้าตาไม่ได้ด้วย ก็แบบเหมือนแบบมันเป็นของคู่กัน ซีเจมสอนทิพย์ใช่แล้วค่ะขอบคุณค่ะเออรู้ดีกว่าหนูอีกนะเนี่ย